หน่อไม้
กับข้าว
Nej, hon är ju 60, han är bara
แกงหน่อไม้แกงเป๊ะค่ะพี่น้องแกงมื้อเช้านี่ใส่สะอมเบิ่งเอาเด้อสะอม
51. Nej.
กินกับส้มตำค่ะแซ่บๆใส่บ่เบิดมันหลาย
Massageolja och sådana saker. Men sen jobbar de med på sån
บ่รู้ว่า
Stäketbron.
รสชาตินี่สิถืกนางบ่
Stäketbron.
รสชาติเลยเอวเฮ็ดเพื่อเธอเด้เผ็ด
Stäket.
แต่ว่าบ่รู้ว่า
Efter innan
จังได
Öppnar och stänger bron. Du vet.
สาวสกลนะคะเนี่ยสองสาวค่ะ
สองสี่พี่น้องนะคะ
ค่ะสองพี่น้องสองนามสกุลบ่นามสกุลเดียวกันล่ะเนาะ
สองนามสกุลเนาะ
เพราะว่าขึ้นน้ำแฟนแล้ว
Nu blir han
จ้าได้บรรยากาศมากค่ะพี่น้องเบิ่งดูพุ่นนะจ้า
เพิ่น
ได้บรรยากาศอีหลีกระดอกไม้ริมรั้ว
Det beror på
กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ไปซื้อมาทางนั้นกับมีหอด
Ligger ute i huset eller?
หน้าพิซซ่ามันไปเครื่องนึงแล้วบ่บัวไป กินเก่งๆได้กับพิซซ่า
เด็กไก่ของร้าน
อ่าฮะอ่าฮะอุ้ย เจริญอาหารจัง
Stor chans att det är tre objekt som blir sålda.
หน้าอะไรอ่ะ อันนั้นหน้าเบคอน
อันนี้ซาลามิ
ซาลามิ
อันนี้หนาเนื้อ
นั่น <laughs> หนาเนื้อกินหนา
อันนี้สลัดบอกใครแล้วเป็นสลัดเหรอ
อ๋อได้แฮซาลัดเอง
Jävligt bra med tanke på att det är ganska sent på säsongen de här nu.
Ja, men de som kommer nu, de är intresserade av att köpa hus.
บ่มี
เอ้าเขาก็บอกถ้วยมากิน
Så de är fokuserade.
ถ้วยมาลอง
บ่เป็นหยังจ้า
เอาอย่าว่าสิจับถ้วยได้เข้าไป
บ่เนี่ยเพราะล่ะ
En del och imorgon har jag också visat.
ส้มตำ นั่งมาเผ็ดๆจาน
Jobbigt när man inte är riktigt hundra då.
Ja, fem stycken nu. Ja, det är jobbigt.
Ja.
รสชาติมันถึงเจ้าดอก
Alltså man är inte, man är inte lika hungrig.
เป็นแค่นั้น
Nej, men det blir inte samma sak.
เบิ่งสีก็หัวแล้ว
Det
เผ็ดเข้มนัว
มาเด้อพี่สำเรยไว้กินข้าวน้ำนางเด้อ
Så här.
Nej,
อยู่ประจวบ บินด่วนบินด่วนกับเขาไม่ทันได้แบบโอ้ยลืมโชว์ป่าปลาทอด
ปลา
De hade, vi åkte förbi
อันเจ้าไปซื้อมาบอกค่ะนี่เจ้าบ่ได้ทอด
kollade på moppe. De hade sålt en moppe igår i Sträng.
ร้านจอจาน
ร้านจอจาน
Bussar.
ทุกอย่างร้านจอจานอร่อยใช่ไหม
แล้วผัดปลาแซ่บข่อยว่า
บ่
มันเป็นบางอย่าง
เอาแก้วเพื่อมาหลายบาทอันนี้แก้วนั่งนะ
พวกหนูบอกแก้วเอาอ่ะขวด
Ja, därifrån. Hon hade en då.
ยกขวด
Ja, ja.
Ja. Som hon skulle bygga nu då.
เขาผัดปลาแซ่บ
En 150 kubikare.
Har du beställt eller?
Nej, den skulle bygga på vi funderar.
ภาพอีหลีเนี่ยจะไปฝากท้องร้านจอจานนี่
Panik.
เอาตุ่มไหมเนี่ย
Ja,
ตุ่ม
det blir dyrt att hyra i längden.
แบบตุ่มข้าวไม่ไง
Det är nästan
เอานาตีดอกไอ้ผัก
Vi har ju en till saläng som man sitter en vid sidan om
Ja, det
i det andra huset.
Ja.
Men jag sålde ett hus här nere på Villa Maris.
จุ่มใส่น้องใส่เนี่ย
Och en engelsman som
เออก็สดรส จ้ะ
köpte det.
แซ่บเออคำบักใหญ่มันจะแซ่บหลาย
Då
สักผัก
provkörde de den här och de tyckte det var så jävla skön att köra.
หืม
กินข้าวซุมกันนะคะ
เป็นยูทูบเบอร์เจ๊
På köpet
จ้า
เลิกเถอะว่า
เลิศสแมนแตนค่ะ แต่ยังไม่ทำสร้างรายได้ได้ แต่รออยู่
เดี๋ยวกับแม่เดี๋ยวกับแม่
จ้าที่ เริ่ม เฮ็ด
Nu tycker den inte värd så mycket.
Nej.
เฮ็ดเองเฮ็ดหัวไปนี่แหละนะ
Simmar på någonting. Det är bara att kasta
ถ้ามีคนเมตตาสงสาร
Det kommer.
สั่งเข้าบ้านนี่เป็นหยังขึ้นพากันนึ่งบ่เป็นบ่
คนไทยหนึ่งเนาะ
เหนียวเหนียว
Hur går det med bygget där nere då?
แฉะ
Håller ni på någonting då?
เจ๊ปลาแซ่บแท้
Huset vid?
Ja, det har varit lugnt nu en vecka i och med mitt öga då.
Mm, mm.
Nej, men det går framåt.
Mm.
อร่อยไหมคะสองบ่าวแซ่บไหมที่รัก แซ่บไหมที่รัก
Men mycket har du att göra där då?
คนอื่น
Om vi säger så.
แต่ได้ยินว่าเซแซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บครับ
แซ่บหลาย
Släpp lau.
แซ่บหลายเด้อ
Släpp lau.
แซ่บหลาย
Mm.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
สบาย สบายดีไหมคะ FC ทั้งหลายทั้งเมืองไทยเมืองลาว สวีเดนด้วย <laughs> ทั่ว ยุโรปแล้วค่ะเดี๋ยวหมู่เพิ่นสิ
Men hur mycket du göra då?
อิด
Nej, det är inte så mycket att göra.
สิอัน
Jag har beställt en
สิ
สอง
soffa nu
เครียด
ห่อแล้วเจ๊
och
เป็นหิวข้าว
หืม
<laughs> เออ หิวตัวสด
jag fixar med aircondition, vi har
หลายๆได้เฮ็ดจางอยู่ได้เพื่อเธอ
แซ่บแซ่บ
อืม
<laughs> แซ่บบ่
beställt
รสชาติคือแต่
นัว
gardiner och de är
ขาดข้าวเบื่อ
รสกลาง
möblerna och fixa poolen,
ที่จริงมันต้องมีข้าวเบื่อนั่นล่ะ
tomten och lite sånt.
Ja, ja.
ๆบ่เป็นหยัง
ยายกินเต็มถ้วยมื้อ
Det är ganska
เช้านะ
tunga grejer.
Ja.
กินผู้ เดียว
Hur gjorde du med aircon?
จ้ะ
Köpte nytt då eller?
ตัก เต็มกินถ้วย
Eller?
Nej, de sitter i taket de här
ตักไป ให้หมู่อีกอยู่สวน อยู่อันทะเล
aircondition.
Mhm.
Så att det är lite special.
อืม
Så jag har tagit dit den som har reparerat dem istället.
Mm.
Servar dem.
Mm.
De är som inbyggda de.
Ja. Ja, ja, ja. Typ som det är på hotell.
Mm.
มันเขาฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้อง
Så jag vill ju köra med det så länge det funkar.
Ja.
อารตีแล้วบ่ว่าดอกเอาหิวข้าวแล้วมา
Ja.
แม่ เขาหิวข้าว
Sen har vi gjort mycket med trädgården också.
Mm.
เขาหิวข้าวแห้งเขาไปกินข้าวเที่ยง
บักม่วงมาปิดไปกิน
Kommer inte flytta in så, utan vi kommer sova någon gång ibland där.
เด้ออยู่มาเอาอันนี้ไป กินก่อนอยู่เฮือนไปกินก่อน
Mm.
อืม
อ๋อมันไปหากินแล้วมาติ
ค่ะไปลงรถไปถามจ้าเล็ก
Sen är man lite så som
ขายแป้
du är lite säljare själv så att du säljer väl allt som går att sälja.
50,000
I värsta fall får du väl bo på hotell, typ.
ก็ได้มาหาเมื่อวาน
หลานสาว
Jag sa jag träffar folk.
Du som är säljare, du säljer
อื ม
หลานสาวเฮ็ดงานกรุงเทพไหม
allt. Så i värsta fall får du bo själv i ett tält.
มาเมื่อเดียว
Ja,
Nej, inte riktigt, men förstår vad jag menar.
alltså, nej, jag tror inte jag kommer sälja det där blåa.
นั่งเฮ็ดงานแม่มื้อ เช้านั่งก็เลยต้องฟ้าวกลับผัวขับรถนั่งก็
Det tror jag inte jag kommer göra.
อืม
นอนตับ เมื่อ
Utan där kommer den här lillkillen att få en vacker dag.
จ้าผัวนั่งหันบ่ได้เฮ็ ด
Vi behåller det så.
มื้อนี้
Ja, ja.
สามีนั่งเดือดดิ
Sen det är klart, det dyker ju upp tillfällen då och då.
ซาเล้งมือสองเหรอ
Men
อืม
มือสองยัง
som mäklare så kan vi inte hålla på
50,000 เลยเหรอ
อืม เครื่อง
ซื้อแล้วบ่
samma tips, det
มันแห้ง
ซื้อแล้วบ่
går ju inte.
อืมไป ถึงหลายแพงกันแล้วเนาะ
Jag kan inte ta alla tips som jag ser
อืม
Nej,
själv, utan det får ju,
แพง
fast man vill.
man vill ju, men man får ju låta andra.
Mm.
De blir glada om de lyckas få till något bra.
Mm.
เดี๋ยวก็บ่เอาแล้วเนาะแพงโพด
Men där kunde jag inte låta bli.
ซื้อมอไซค์มือสองแล้วไปต่อพ่วงอีก
Nej. Och Josef också.
อืม งบพ่วง 70,000บ่ทัน
Lite närmare, lite annorlunda hus.
ได้ต่อพ่วง 55,000บ่ทันได้ต่อกันดอกว่า มันบอกเอาออกซื่อๆความแห้ง มัน 155 มันเป็นรถแห้ง
Men om man går efter stranden där så är det någon skylt som säger massa tomter.
รถคันใหญ่ๆคือคันสีเทาพวกโตเนี่ย
Sen finns det ett jävla ruckel där mitt i.
Det där lite spetsiga där.
Ja, vad är det för någonting?
Mm.
มัน เกินไปโพดดอกเดี๋ยวว่า
Det ser ut så riktigt.
Det är den här kvinnan, Sukta Resort heter det.
ร้านไหน
พี่เท่า เหรอ
Hon har en resort som heter Sukta.
อืม
พี่ร้านบักม่วง
Är det hörnan där eller?
Nej,
Nähä.
พี่เจี๊ยบ บ่
längre upp
Okej.
på vägen där.
ก็ให้บักม่วงมากเลยเหรอ
Hon ska sälja allting.
Ja.
40 miljoner.
อยู่จังใดกระดอกกระเดียในเฮียนคือมิดอิ่มจิมเนี่ยคือบ่ออกมาจักเที่ยน่ะ
เมื่อคืนเสียงสนั่นหวั่นไหวเมื่อคืนเขาเล่นไพ่กัน
Är du sugen?
บ่
กับฝรั่งเล่นไพ่เมื่อ
Det är bara ruckel allting
คืน
อยู่เนี่ย
หกคนห้าคน
โอ้โห
Jag tycker det är bara riva allting.
เล่น
ไปบ่ฮู้
นอนตีหนึ่ง
Och det där smala,
เกือบตีหนึ่ง กว่านอน
inte plats för någonting.
Det ser jättekonstigt ut.
บ่
Och det har ju gått ner sig alltså riktigt.
เล่นสองมื้อนะ
Visst, det är väl havet också.
แซ่บเออพี่น้อง
Det bor någon thailändare där.
เอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อค่ะตำบักหุ่ง หลากหลายบ้านนั่นน่ะอึดคัก
Hon hyr ut det bara.
Det är ju värsta läget om man nu gjorde ordning det.
เพื่อจะ ได้กินนะบักหุ่งเนาะนางนัด เนาะ
Får inte bättre
แม่น
แพงหมากละ
utsikt och.
400 500 โลละ
Men det är som du säger, havet. Det
Får du ordning på det där, då tror jag måste riva skiten
Ja, ja,
180อ่ะ
Det är inte lönt att hålla på och reparera.
มันขายได้จังใด 89แหมซ้ำ200โคนแหมโลนึงเออแพงโพดแพงเหลือ
ถ้าเป็นเด่นนาแพง แต่ก็ยัง150นะ
เป็นเขากับธรรมชาติพี่น้องเสียงนกบุนะ เนี่ยคนเงียบฟังบัดนี้เศร้า เมื่อเช้าก็ได้ยินอยู่ดอกจ้ะ
Men när ska du åka nu då?
ขอบคุณนะคะกดไลค์
När oktober? Nej.
Maj, maj.
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนางจะกินข้าวแล้วค่ะ
Jag kommer nog inte vara länge i Sverige, jag tror inte
เดี๋ยวตนยายสักวันเนี่ย กำล
Inte mer än nödvändigt.
Nej.
ังผอม อยู่
Nu har jag en som håller på att mejla mig och ringer hela tiden och vill att jag ska komma till Sverige och jobba.
<laughs> สิ พยายามกินข้าวหลายๆ กลืนน้ำลายไว้สิมันอ้วนจักหน่อยก็เห็นหน้ากันจอยโพดตอนนี้ <laughs> เจ้าของช่องจอยโพดจ้า
Gårdar och några aggressiva personer.
<laughs> ให้กำลังใจกันได้เด้อ ค่ะ
Jag jobbar ju där och de står ju och faller med oss på sommartid.
กดแชร์เยอะๆจ้า รัวๆสวัสดีนะคะ
Är du sugen då eller?
Nej, jag inte.